สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็มาหาปู่สมิงพรายหลังจากที่ท่านให้เลขสิบสองล้านนะครับสูตรสิบสองล้านไปนะครับเลขหกตัวนะครับวันเนี้ยก็มีหลายคนหลายท่านเนาะอยากให้ผมมาติดตามนะมาติดตามกับตัวเลขสูตรสิบสองล้านเดี๋ยวผมมาพาท่านผู้ชมไปดูสูตรสิบสองล้านถึงงวดที่ผ่านมาไม่เข้านะครับแต่ว่าที่เราพูดกันนะครับถึงว่าเข้าไม่เข้าถ้าเข้าได้กำไร มาหกล้านทำยังไงกับการลงทุนแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ถ้าถูกมาก็ถือว่าบุญวาสนาเรามีนะครับวันนี้จะมาติดตามชมและมาติดตามเอาตัวเลขสูตรสิบสองล้านกับปู่สมิงพรายแล้วก็จะมีอีกหลายๆสูตรนะครับแต่ว่าวันนี้มาติดตามสูตรนี้ก่อนก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าสูตรสิบสองล้านของปู่สมิงพรายงวดนี้ท่านจะให้เป็นตัวเลขอะไรตัวเลขเด็ดนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ มีกี่สูตรนะปู่อาจารย์
หลาย หลาย
มีสูตรสูตรสูตร
ยักสูตรสองสูตรเหรอ เรียกว่าอะไร
สูตรสูตร
สูตรไอ้หก
มีมีอยู่มีอยู่สองสูตร
หกโต้นะ
หกตัวมีอยู่สองสูตร
อ่า มีอยู่สองสูตรอาจารย์ก็ศึกษาเรื่องทำสูตร
อืม
ศึกศึกศึกษาไปเรื่อยๆนะ
ไปเรื่อยๆอืมนะครับ งวดที่ผ่านมามันก็มีสูตรที่ถูกนะแต่ว่าเราเรา
ศึกษาไปเรื่อย มี
อ่าเราไม่ได้ลงไปให้เนาะเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวให้สูตรไปเยอะให้ตัวเลขเยอะนะครับเราก็
บ่บ่ได้ลงบ่บ่ค่อยได้ลง ให้มันมันสิเป็นตัวเลขเยอะไปนะ
ครับเดี๋ยววันนี้เราก็มาเอาสูตร หกตัวสิบสองล้านกันก่อนนะครับเผื่อว่า
เอาสูตรหกตัวก่อน
อืมมาเอาสูตรหกโตนะครับสูตรหกโตมื้อนี้นะครับ
หกตัวไปก่อนเอา
ก่อนก่อนอื่นก็เรามาเท้าความเรื่องเก่าๆกันก่อนนะครับที่เราคุยกันสูตรสิบ
ให้เยอะ อ่า นี่
สูตรหกล้านตั้งแต่สูตรหนึ่งสูตรสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรหนึ่งก็ถือว่าเข้า
งวดที่หนึ่งงวดที่
อ่า
งวดที่หนึ่ง
สอง
งวดที่หนึ่งก็เข้าผิด
ผิดหนึ่งผิด
ที่
โอผิด
เออผิด
งวดที่สองผิด
สองก็ผิด
งวดที่สองผิดนะครับแล้วก็มางวดที่สามผิด
งวดที่สามผิดอ่านี่ผิด
เนาะ ก็
มางวดที่สี่นี่ถูกเออนี่ถูก
งวดที่สี่ นี่งวดถูกงวดที่สี่
งวดที่สี่
แล้วก็
งวดที่ห้า
งวดที่ห้านี่ถูกด้วย
ถูก
ก็คือได้ตอนแรกเราก็บอกว่าเออถ้าเราซื้อใบละร้อยถ้าลงทุนใบละร้อยงวดแรกถือว่าผิดเสียไปหนึ่งร้อยบาท
อืม ครับ
งวดสองถือว่าผิด
เสียไปสองร้อยบาท
ก็เสียไปสองร้อยบาท งวดที่สาม ผิดอีก งวดที่สามผิดอีกก็เสียไปสามร้อยบาท
ครับ
แต่บังเอิญมาถูกงวดที่สี่
ครับ
งวดที่สี่ได้กำไรไป อ่าหกล้าน
หกล้าน
มันถูกหกตัวเด้ครับถูกหกตัวเด้ครับ
อืม อืม
มันได้กำไรไปหกล้าน
ครับ
อ่าได้ก็ได้ไปหกล้านก็หักนู่นหักนี่ก็เหลืออยู่สองล้านหน่อยๆก็ถือว่าเยอะนะครับแล้วก็มาดันงวดที่ห้าเนี่ยมาติดกันเลยงวดที่ห้าก็ยังถูก
เออ หก
งวดที่หกนี่ก็ถูกใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ถูก
งวดที่หกก็ถูกก็ถือว่าท่านได้ไป
สิบกว่าล้าน
ท่านท่าน ได้ไปประมาณเก้าล้านอ่ะอ่ะ
งวดที่
เออเออเออ
งวดที่เจ็ดนี่พลาด
สามใบเก้าไปเก้าล้านอ่ะ
ครับ
แต่งวดที่เจ็ดเนี่ยไอ้งวดที่ผมมาทำคลิปนี่แหละมันพลาดไปเนี่ย
พลาดเลยเออ
เอออาจารย์เนี่ยทำไงให้ผมพลาดอาจารย์ก็ตามสูตร
พลาด
ตามสูตร
ตามสูตร
สูตรก็คือสูตรกันอยู่ดี
สูตรก็คือสูตร
ครับ
สูตรก็คือสูตรอยู่ดีไม่สามารถที่จะบอกว่าสูตรจะถูกตอนไหน
ตามสูตร
ครับ
นี่ตอนไหนสูตรก็คือสูตรอยู่ดีอ่ะมาติดตามว่างวดที่แปดเนี่ยงวดที่แปดเนี่ยจะได้เลขอะไร
อืมครับ
อาจารย์ผมอยากรู้จังว่าว่าว่างวดที่แปดเนี่ยที่อาจารย์คิดไว้เนี่ย เนี่ยเนี่ยอาจารย์คิดไว้เนี่ยอย่างเช่น
นั่น งวดที่แปด
ครับเนี่ยงวดที่แปดเนี่ยเนี่ยงวดนี้นะงวดวัน
วันที่
งวดนี้
ที่อะไร
วันที่
งวดงวดจะ
นะเขาเรียก
สองวันที่หนึ่งมิถุนา
ถึงนี่แหละงวดจะถึง
วันที่หนึ่งมิถุนาอ่าเดี๋ยวให้ให้พี่อุ๊ดเขียนให้ก่อนวันที่หนึ่งมิถุนาเนาะอาจารย์ก็กำลังเปิดตำราตำราอยู่ที่หนึ่ง
หนึ่งมิถุนายนหกสี่เออ
อ่ามิถุนานะครับหกสี่เนาะหกสี่นะครับอ่ะ ที่หนึ่งมิถุนาหกสี่นะครับนี่
ที่เฮ็ดสูตรไว้นี่มันมันมันหลาย
อืม
อ่ะอาจารย์เนี่ยผมอยากอยากรู้ว่า เทคนิคการไล่หรืออะไรเนี่ยมันใช้เทคนิคยังไงบ้าง
นั่นแหละก็ตามที่เฮ็ด
แบบย่อๆโกหกผมหน่อยก็ได้
นั่นแหละเฮ็ดเฮ็ดตามตามสูตรนั่นแหละ
ตามนี้เลย
อืม
ตามนั้นนะ
อ่านี่มันจัง
เพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดสูตรไว้เฮ็ดเฮ็ดไว้เพื่อว่าถ้าบ่อยู่กะพวก
อืม
เด็กหน่อยเขาสิเขาเบิ่งเขาเปิดเบิ่งเขาสิฮู้นะเขาสิฮู้สูตรนะเขาก็สิเฮ็ดได้
อืม อ๋อเด็กหน่อยเขาสิหู้อยู่เนาะ
นี่ไป เอ่อพวกพวกที่อันนั้น
เรียนเรียนสูตรเนาะ
เรียนสิเรียนได้นะที่ศึกษาเราเรียนได้
อ๋อครับผมคนที่เรียนสูตรก็ศึกษาเอา
คือใส่คือใส่สูตรหลักตามหลัก
อืม
นี่ตามหลักมัน
อันนี้สูตรที่ให้ผมวันนั้นนะก็ถือว่า
อันนี้หลัก นี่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 ก็หลักแสนใส่หลักแสนนี่นะอ่าหน่วย
อืม
หน่วยสิบร้อย พัน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนใส่หลักแสน
อ่า
นี่แหละนี่นี่ตั้งแต่หลักแสนมานี่ที่ขีดไว้นี่
อืม ครับ
นี่นี่นี่ที่ขีดไว้แต่มามาหลักหน่วยเลข หนึ่งสี่นี่ใส่ ใส่ใส่สองสองเทือสองครั้ง
สองครั้ง
ก็เหมือนตัวอย่างแบบนี้นะ
อืม ครับ
แบบนี้
แบบนี้
อย่างใช้ใช้หลักแสน
หลักแสน
อ่านี่หลักแสน
อืม
หลักหลักแสนคือเลขห้า
อืม ครับ
อืม
ก็มาเนี่ย
บวกหนึ่ง
บวกหนึ่ง บวกเจ็ดบวกสอง
บวกหนึ่ง บวกสอง
บวกแปด
บวกแปดเท่ากับได้สาม
นี่นะ ห้าบวกหนึ่ง
อืม
บวกเจ็ดบวกสองบวกแปด
อืม
อ่าบวกสาม
บวกสามเท่ากับ
เท่าเท่ากับ
สองสี่
สองหก
เอ่อ
สองหก
เท่ากับยี่สิบหก
ยี่สิบหกก็เลือกหกออกมา
คือ เลือกหกออกมาคือได้ตัวเด่นเป็นตัวเด่นนะเป็นตัวเด่นนะนี่นี่ที่ทำสูตรไว้คือว่า
อ๋อ อ๋อครับผมอ๋อครับ อันนี้ที่ตามสูตรไว้
คือว่า เผื่อไม่อยู่ยังไงเด็กเขาอยากศึกษาเขาจะได้รู้ไง
อืม
ได้รู้ได้รู้ว่าจะใช้หลักใด
ครับ
ยังไง
อืม
จะได้รู้
อืม
เหมือนเหมือนเหมือนที่ตัวถูกนี่ก็ทำเหมือนกันเด้อ
อืม
นี่
ตัวถูกก็ทำเหมือนกันหลักแสน
ใช้หลักแสน หลักแสนมานี่มานี่นี่
อืม
นี่ตามนี้
ครับ
หนึ่งหนึ่งบวกศูนย์ บวกแปดบวกเจ็ด
อืม
บวกหก
อืม
แล้วก็บวกสามบวกสามคงที่นี่จัดเลขสามไว้จัดเลขสามไว้
อืม อืม จับเลขสามไว้
สาม สามศูนย์ สามสอง เนี่ยไล่ไว้ตัวเล็กๆนี่คือเป็นเลขหลัก
อ่าเป็นเลขหลัก
เป็นเลขหลัก
อืม
เนี่ย
ครับ
ก็บวกมาปุ๊บได้เท่ากับยี่สิบห้า
อืม
ก็เอาห้าตัวนี้
เอาห้าตัวมาลง
อ่า
สูตรหนึ่งที่เราได้มาก็คือสามหนึ่งแปดสี่ศูนย์สี่นะครับ สูตรหนึ่งที่เราได้มาอันนี้สูตรสองสูตรนี้อาจารย์เพิ่งแต่มาบอกวันนี้นะครับ
เพิ่งเพิ่ง
ครับ
ก็เพิ่งมาเรียนดู
อ่า
ศึกษา
ศึกศึกษาแล้วว่างช่วงที่มานี่ศึกษาไปสูตรหนึ่งได้ให้ลงไปนะ
ศึก อ๋อครับผม
อืม
บัดนี้ก็ต่อมาก็เลขออกวิทย์ก็มาศึกษาอีก
อืม ไม่เราก็มาศึกษาด้วยกันนั่นแหละอาจารย์คิดให้แล้ว
ก็เอาเอาสูตร ศึกษาไปเรื่อยๆ
ให้แล้วเออ
ศึกษาไปเรื่อยๆ
อาจารย์ท่านคิดให้พวกเราแล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรเราไปหาซื้ออย่างเดียว
ซื้ออย่างเดียว
หน้าที่ของเราคือไปหาซื้ออยู่หาให้เจอเ
คือหาให้เจอหาให้เจอ
คือ
นาะ
คือคือ
ถ้าถูกผิดก็ไม่เป็นไรก็
แค่แค่บะแค่ร้อยเดียวเอง
ร้อยเดียวเพราะความคิดของอาจารย์อาจารย์ท่านก็ทำให้เรา
เออหนึ่งใบ ครับผม
เราแล้วเราไม่ต้องมาเปลืองสมอง
อ่ามันมัน
ให้ท่านทำไป
อืม
มันก็ต้องใส่สมอง
ครับ
อืม
เลยเห็น
ครับ
ต้องใช้สมองนิด
เห็นบ่ที่เหมือน
เออ
หนึ่ง
สูตรแรกสูตรที่แรกนี้จับหลักแสนเด้
อืม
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 อันนี้อันนี้เอาหลักพัน
อ่า
อืม
อ่า
มัน
เอาหลักพันขึ้นไปเอาหลักพันไป
อืมหลักท่านหลักท่าน
อืม
มันมันต้องใส่สมอง
นะครับอ่ะ
ใช่สมองเออเออเออ
อ่ะนะครับอ่ะคนนี้ก็ได้แค่สูตรแค่นี้ก่อนนะครับก็ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาติดตามชมอะไรกับอาจารย์ต่อไปนะครับก็ใครจะไปหาซื้อได้นะครับสูตรนี้สิบสองล้านถ้าเผื่อบังเอิญฟลุกมานะ ไม่ไม่ต้องนี่เลยนะครับถ้า
อืม
เราย้ายนี่เราก็สั่งไว้คือกันเด้
ถูกมา เอาแค่สามตัวหลาย
เออ
สั่งไว้คือกันได้สูตร
คนก็บอกว่า
เออ
อุ้ยขอให้ได้แค่สามตัวก็พอแล้วอย่างนั้น
อย่าง
อืม
อ้าวก็แล้วแต่นะครับก็ถือว่าหลายๆคนอันนี้สูตรหนึ่งนะครับสูตรหนึ่งสามหกตัวสูตรหนึ่งได้สามหนึ่งแปดสี่ศูนย์สี่สามหนึ่งแปดสี่ศูนย์สี่จะหมุน วงล้องวดนี้จะออกไหมวงล้องวดนี้อ่ามาดูสูตรสองสูตรสองสามหกแปดหกแปดแปดสามหกแปดหกแปดแปด
อันใด
วงล้อเลขสวยทั้งสอง
ได้สองสูตรได้สองสูตร
สองเออสองสองเลขเออ
เลขเลย ใครหาเจอก็ไปหาผมก็จดไว้เพื่อที่จะไปหา
อืม อืม
ครับถ้าผมหาก็นี่ก็ถือว่าเอามาลุ้นกันนะครับอาจารย์ท่านก็ทำให้เราแล้ว
เออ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 เดี๋ยวจะส่งไปให้เขา
เนาะ นะครับ
มาได้
หา
มาได้สูตรแรกสูตรรอบสูตรรอบเลยอันนี้นี่สูตรแรก
วันนี้ก็ อ่า วันวันนี้อาจารย์ก็อ่าให้สูตรนะครับให้สูตรทุกรอบอาจารย์บอกว่าอ่ะดีแล้วถือว่าโชคดีนะครับโชคดีของผมหรือว่าไงก็แล้ว
สูตรแรกทุกรอบ ได้ได้สูตรแรก
นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับอาจารย์นะครับหรือว่าปู่สมิงพรายนะครับผู้ที่
พิจารณาเด้ออันให้พวก
อ่า
เอฟ ซี
อ่า
เออ
ครับ
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาก็ได้ผู้ที่เบิ่ง
ลูก ลูกศิษย์ลูกหา
อืม ที่อยู่ทางไกลก็ดีทางไกลก็ดี
ที่ที่เบิ่งคลิปที่อยู่ทางไกลก็ดี
ครับผม
บ่แม่นว่า น้อยๆได้ทางมาเลก็มีพม่าก็มีลาวก็มี
อืม
ที่ลูกศิษย์
ลูกศิษย์อาจารย์
แต่ว่า ที่เบิ่งคันเห็นอยู่นี่ก็พิจารณาเด้อแต่พวกมันนั่นเขาฮู้อยู่ดอกเพราะว่าเขาเคยมาเขาสิมาประจำนะอาจสิฮู้
ครับ คนที่เคยมาเคยได้กับอาจารย์ก็ไป
คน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 ที่เคยได้เคยหยังก็สิฮู้แต่ว่า
ก็ก็ ก็หู้อยู่
พวกที่บ่เคยเห็นก็ พิจารณาอย่าอย่าไปหนักหลายนะ
ครับ ครับ
อืม
ให้
อืม
เป็นพอสมควรเนาะ
พิจารณา เออพอสมควร แต่ว่า มีแต่เลข อันนี้ อันนี้เลขคำนวณเด้อเลขคำนวณคำนวณก็คือคำนวณเอาแน่นอนบ่ได้
อืม ครับ
ต้องต้องเบาๆ
ครับผม
ต้องเบาห้าบาทสิบบาทก็ว่าไป
อืม
อย่าไปหนัก
อย่าเป็นนัก อ่ะก็อา
อืมแต่บางมันถือมันถือกี่หลีแหละอันพวกมันนี่
อาจารย์ก็ฝากฝังถึงลูกศิษย์ลูกหานะครับก็แล้วแต่นะนะครับก็ขอบ
อืมอย่า เออแล้วแล้วแต่พิจารณา
พิจารณากันเอานะครับ วันนี้ก็ผมประวัติวันวินจากพีนิวสุรินทร์ไทยแลนด์ก็ต้องขอบคุณอาจารย์หรือว่าปู่สมิงไพรเป็นอย่างสูงนะครับ ที่เปิดโอกาสให้ผมมาศึกษาตัวเลข หก ตัวนะครับ หก ตัวหรือว่าสูตรสิบสอง
หกตัว
ล้านนะครับ สิบสอง ล้านถ้าใครถูกก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืม อย่าลืมบอกว่าถูกใจจากช่องนี้เด้อ ไปดูช่องนี้มาไปดูอาจารย์สมิงพรายมาอุ้ยถูก สิบสอง ล้านนะครับ
บ่แน่บ่แน่
ก็แบ่งปันกันนะครับบอเน่เนาะ
อ่า บ่บ่แน่นอน
อ่าแชร์แบ่งปันแบ่งปันประสบการณ์แบ่งปันเพื่อนฝูงเพื่อใครจะไปหาเลขเหล่านี้เจอนะครับเผื่อใครจะไปหาเลขเหล่านี้เจอนะครับ
อ่า บ่แน่
ก็ถือว่านี่ละกันนะครับถือว่าเราก็มาค้นหาด้วยการประสบการณ์ของเรานะครับ ขอบคุณทุกคนละกันนะครับ ที่กดติดตามชมขอบคุณทุกคนที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนะครับ วันนี้นะครับผมประวัติวันวินจากพีนิวส์รินไทยแลนด์ก็ต้องขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ